ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา FC ทุกท่านนะครับ ครับผมวันนี้เราลงอ่างมาหากู้เบ็ดกันอีกแล้วนะครับ ก็เมื่อวานผมมาใส่เบ็ดเอาไว้คือ เบ็ดธงนะครับ เหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นปลิงบก มาครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีจะหมานหรือเปล่า คันแรกไม่มีครับผมไป ดูคันต่อไป นี้ก็ไม่มีตัว ไปครับ ไปครับดูกันไปเรื่อยๆเลย ดูว่าวันนี้จะมีจะหมานหรือเปล่า โอ้ยมีครับมี <laughs> คันที่สามครับผม คันที่สามมีตัว ปลาอะไร โอ้ย นี่ คันที่สามโดนแล้วนะครับ โอ้โหติดอย่างลึกไม่ต้องกลัวหลุดเลย นี่ครับผมแต้มแรก มันมาแล้วครับ <laughs> ไปดูกันต่อ อ้าวอันนี้มีตัวครับ นี่ <laughs> นอนนิ่งเลย ครับ เหยื่อปลิงบกนะครับอันนี้ ครับ อ๋อนี่ครับโอ้โห แต้มที่สองนะครับ มันหมานอีกแล้ว เยี่ยมครับผม สองแต้มแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อว่าจะมีอีกหรือเปล่า ไป ไม่มีอีกแล้วครับ กูมาจนเบ็ดจะหมดแล้วนะครับนี่ครับ ก็เพิ่งได้แค่สองแต้ม ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อเหลืออยู่ 3-4 ตา ไปครับ อุ้ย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 นู่นครับนู่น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  นี่ครับเบ็ดไก่จะหมดยังพอมีตัวได้มั้งนะครับ นี่อุ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยกลืน อุ้ยอุ้ยติดนิดเดียว นี่ครับแต้มที่สามนะครับ ช่อนใหญ่ ครับผม สามแต้มแล้วนะครับสวยๆ ไป โอ้ กินครับแต่ดิ้นหลุด ดูพันเป็นเกลียวเลย <laughs> อึ๊บ นี่ หลุดครับผมตาสุดท้าย ก็สรุปแล้วก็ผลงานวันนี้ก็ 3 ตัวครับ นี่ครับผม ผลงานของวันนี้3 ตัวอุ้ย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  โอ้ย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  ครับผมก็เอาเป็นว่า สรุปแค่นี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ